สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ เราก็กลับมาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนโฆษณานะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าโฆษณาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีมากทั้งทางโทรทัศน์ทั้งทางหนังสือพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตการใช้ภาษา แล้วนำภาษานั้นมาฝึกใช้ ดังนั้นงานในครั้งนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนโฆษณาสินค้าอะไรก็ได้นะคะ แต่ให้มีจุดสนใจ ให้มีคนสนใจอยากซื้อ นักเรียนจะใช้ภาษาอย่างไรนั้น ให้นักเรียนดูในคลิปนะคะว่าเขาสอนการใช้ภาษาอย่างไร เขียนโฆษณาอย่างไรบ้างนะคะ แล้วนำมาประยุกต์ใช้นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโฆษณาเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องอาจจะวาดภาพระบายสีประกอบ ตัวหนังสือชื่อสินค้าต้องใหญ่กว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็คือหลักเทคนิคอย่างหนึ่งของการโฆษณา เสร็จเรียบร้อยแล้วต้องอ่านโฆษณานั้นอัดคลิปส่งครู ในทุกวันจันทร์เราเรียนกัน2วิชา เช้าภาษาไทย บ่ายเป็นการอ่าน นักเรียนต้องไม่ลืมข้อนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำงานภาษาไทยเสร็จแล้ว ให้นักเรียนอ่านอัดคลิปส่งครูทุกครั้ง หลายๆคนเข้าเรียนอย่างเดียว หลายๆคนส่งงานอย่างเดียว นักเรียนจะต้อง1เรียน2ส่งงานที่เขียน3ส่งงานที่อ่าน จึงจะครบถ้วนกระบวนการของการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนศึกษาจากคลิปได้เลยนะคะว่าภาษาโฆษณานั้นเป็นเช่นไร สวัสดีค่ะ
การโฆษณา สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเขียนประกาศกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับการโฆษณากันบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูกันเลย
แม่คะ แก้วอยากได้ทีวีเครื่องใหม่ ทำไมล่ะลูก เครื่องที่มีอยู่ที่บ้าน เราก็ยังใช้ได้อยู่ แต่นี่คือทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ดูสิ จอก็แบน ภาพก็สวยคมชัด แถมยังดูหนังสามมิติได้อีกต่างหาก แล้วลูกรู้ได้อย่างไรล่ะ แม่ก็ยังไม่เห็นเขาเปิดทีวีเลย ก็แก้วดูจากโฆษณาไงคะ โฆษณาเหรอลูก แก้วรู้ไหมจ๊ะ ว่าโฆษณามันก็คือคำชวนเชื่อจ้ะ แล้วรู้ความหมายที่แท้จริงของโฆษณาไหมจ๊ะ ไม่รู้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ การโฆษณาก็คือการนำเอาแนวความคิด สินค้า หรือบริการมาเสนอให้กับลูกค้า โดยใช้สื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง และมีการระบุตัวผู้ให้การสนับสนุนด้วย และจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการใช้สื่อนั้นๆ เช่นการโฆษณาสินค้าอย่างหนึ่งทางหนังสือพิมพ์ ผู้ขอให้มีการโฆษณาหรือผู้สนับสนุน มีจุดมุ่งหมายเพื่อแนะนำหรือส่งเสริมการขายสินค้านั้นๆ จึงต้องจ่ายเงินค่าเช่าเนื้อที่การโฆษณาตามที่หนังสือพิมพ์กำหนด การโฆษณาจึงจะเกิดขึ้น จะเป็นการโฆษณาโดยใช้สื่ออย่างอื่นก็เช่นกัน เอ๊ะ แม่คะ แก้วเคยเห็นพวกครีมที่มาขายตามรถค่ะ เขาบอกว่าทาครีมของเขาภายใน7 วัน น่าจะขาว นี่ถือว่าเป็นการโฆษณาหรือเปล่าคะ เป็นเหมือนกันจ้ะ แต่ที่ลูกได้ยินนั้นเป็นการโฆษณาชวนเชื่อจ้ะ ซึ่งเป็นการชักจูงหรือชักชวนบุคคลให้มีความเห็นคล้อยตาม หรือมีความเชื่อตามคำชักชวนนั้นๆ เนื้อหาการชักชวนอาจจะเป็นไปในทางดีหรือไม่ดีก็ได้ แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะ เขามีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้รับเกิดความเชื่อตามที่ตนชักชวน โดยมิได้คำนึงถึงหลักความจริง เพียงแค่ให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้เท่านั้น นิยมนำมาใช้ทางการเมือง จึงอาจจะมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง นอกจากนี้ การโฆษณายังมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันตามโอกาส และตามเวลาที่แตกต่างกันอีกด้วยจ้ะ แล้วจุดมุ่งหมายของเขามีอะไรบ้างคะ ประการแรก เพื่อแนะนำให้รู้จักสินค้านั้นๆ และบริการใหม่สำหรับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ ต่อมาเพื่อให้ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับลักษณะ และคุณสมบัติของสินค้าหรือบริการ เพื่อสร้างแรงจูงใจ เร้าใจ หรือดึงดูดใจให้เกิดขึ้นกับสินค้าและบริการ นอกจากนี้ยังเป็นการย้ำให้สินค้าหรือบริการนั้นอยู่ในความทรงจำของผู้บริโภคตลอดไป และที่สำคัญก็คือ เพื่อเป็นการเอาชนะคู่แข่งขันในการจำหน่ายสินค้าหรือบริการประเภทเดียวกันจ้ะ ต่อมาเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อถือในสินค้า หรือบริการให้เป็นที่ยอมรับ อันจะส่งผลถึงการจำหน่ายสินค้าหรือบริการของผู้ผลิตคนเดียวกัน และสุดท้ายเพื่อส่งเสริมการใช้สินค้าหรือบริการให้มากยิ่งขึ้น อันจะส่งผลต่อการขยายตลาดสินค้า หรือบริการนั้นให้กว้างขวางยิ่งขึ้นจ้ะ แล้วเขามีวิธีในการเขียนจูงใจอย่างไรคะ หลักในการเขียนโฆษณาก็จะมีการบอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ บอกรายละเอียดสินค้า ในด้านคุณภาพ ราคา ความสะดวกสบาย จากนั้นจึงเขียนโน้มน้าวจิตใจผู้บริโภค ให้มีความต้องการใช้สินค้าและบริการ และสุดท้ายจึงต้องมีการจูงใจ เช่นลดราคา มีของแถม ได้รับสิทธิพิเศษ บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนเป็นต้นจ้า อ๋อ สิ่งนี้เองที่เขาเรียกว่าการจูงใจ ที่ทำให้เราอยากซื้อของของเขา ใช่แล้วจ้า
ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับภาษาในการเขียนโฆษณานั้น เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยครับ น้องๆ เคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อเวลาที่เราได้ฟัง ดูหรืออ่านโฆษณาแล้ว เราเกิดการเห็นด้วยหรือคล้อยตามทำให้เราเกิดอาการอยากได้ของสิ่งนั้น แล้วน้องๆ สงสัยไหมครับว่า เพราะเหตุใดเราจึงเป็นเช่นนั้น ถ้าอยากรู้เรามาดูคำตอบกันเลยครับ การใช้ภาษาในการเขียนโฆษณานั้น เราควรคำนึงถึงการใช้สำนวนที่น่าสนใจจดจำได้ง่าย ใช้ข้อความที่กระทัดรัด สละสลวย เพื่อให้สื่อเรื่องได้ตรงตามวัตถุประสงค์และเข้าใจง่าย เขียนอักษรให้อ่านง่าย เขียนสะกดการันเพื่อความถูกต้อง ใช้ภาษาที่บ่งบอกให้รู้ว่า สินค้าที่นำเสนอคืออะไร ใช้ประโยชน์อะไร และไม่เขียนข้อความเกินความจริง และไม่ใส่ร้ายสินค้าชนิดอื่น ๆ ในการเขียนโฆษณานั้นต้องมีการดึงดูดความสนใจ มักใช้ข้อความสั้นๆ กระทัดรัด ได้ใจความ เร้าใจให้อยากติดตามรายละเอียดอื่น ๆ อาจสร้างเป็นรูปคำถามปริศนาหรือแง่คิด ยกตัวอย่างเช่น ทำไมยาสีฟันเหมือนกัน แต่ให้คุณค่าไม่เหมือนกัน เรามาดูอีกตัวอย่างนะครับ หายห่วงเรื่องผิวเสียเพราะแดดได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็คือ หัวเรื่อง ซึ่งทำหน้าที่ดึงดูดความสนใจ มีทั้งหัวเรื่องที่ให้ข่าวสาร บ่งบอกคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ หัวเรื่องที่ทำให้อยากรู้อยากเห็น โดยใช้ข้อความที่ทำให้เกิดความสงสัย และหัวเรื่องที่บอกคุณภาพของผลิตภัณฑ์โดยตรง และหัวเรื่องที่ดีควรมีลักษณะคือ สามารถเร้าให้เกิดความสนใจต่อผู้พบเห็น หยุดดู อ่าน หรือฟัง โดยใช้ข้อความหรือรูปภาพที่ดึงดูดใจได้ดี ใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่าย มีความหมายชัดเจน ตรงประเด็น ใช้ข้อความที่สั้นกระทัดรัด ส่วนข้อความที่กล่าวอ้างนั้นต้องมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ และมีความสัมพันธ์ สอดคล้องกลมกลืนกับข้อความอื่นในโฆษณาครับ การสร้างความสนใจ เมื่อส่วนหัวเรื่องสามารถดึงดูดความสนใจให้กลุ่มเป้าหมายหันมาสนใจได้แล้ว ก็จะต้องสร้างให้เกิดความสนใจที่จะศึกษารายละเอียดในข้อความโฆษณาต่อไป คือ การแสวงหาคำตอบ การเขียนต้องให้สั้น กระทัดรัด ชัดเจน ให้ผู้รับสารเข้าใจได้โดยง่ายในระยะเวลาอันสั้น โดยเฉพาะสาระที่สำคัญครับ การทำให้เกิดการกระทำเป็นความพยายามที่จะกระตุ้นเร้าใจให้กลุ่มเป้าหมายที่มุ่งหวังไว้ แสดงพฤติกรรมซื้อผลิตภัณฑ์หรือใช้บริการ เป็นส่วนท้ายของการโฆษณา โดยการสร้างความประทับใจ และให้เกิดความง่ายแก่การจดจำ นิยมใช้เป็นคำขวัญครับ ยกตัวอย่างเช่น ST รสชุ่มคอหอมชื่นใจ RM Wash พลังซักล้ำหน้าเนื้อผ้าสะอาดทุกเส้นใย สรุปแล้วการเขียนโฆษณานั้นเป็นการนำเสนอเผยแพร่สินค้าหรือบริการ เป็นกิจกรรมที่มีการสื่อสารสู่มวลชน เพื่อให้มีผู้นิยม โดยมีกำไรในสินค้าเป็นเป้าหมายสำคัญครับ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมส่งท้ายกันก่อนนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าการโฆษณานั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างไร ตัวอย่างคำตอบข้อดีก็คือ การโฆษณาเป็นการชักชวนจึงทำให้เป็นที่สนใจแก่ผู้พบเห็น และตัวอย่างคำตอบข้อเสียคือ บางครั้งโฆษณาอาจกล่าวเกินจริง จึงทำให้เป็นการหลอกลวงประชาชน เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า สิ่งที่เราได้รับฟังจากสื่อทุกวันนี้ก็คือการโฆษณานั่นเอง และก่อนที่น้องๆ จะตัดสินใจซื้ออะไร ก็ควรที่จะพิจารณาให้ดีๆ ก่อนนะครับ บางทีอาจโดนหลอกได้สำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ